ก็อันนี้เป็น hand lift นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขัดดูนะครับว่าเนี่ยมีคราบน้ำมันฝังแน่นที่ตรงบริเวณงาของ hand lift นะครับ เดี๋ยวเราลองฉีดสเปรย์นะครับ แล้วก็ลองขัดดูว่าจะเป็นยังไงเอาออกหรือเปล่านะครับเพราะตรงนี้เห็นคราบเป็นจาระบีที่ฝังแน่นเป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็ในแค่ฉีดเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีน้ำยาทำปฏิกิริยา แล้วก็จาระบีเริ่มละลายออกมานะครับ ก็อย่างคราบประมาณนี้เราผสมอัตราส่วนประมาณ1ต่อ5ก็ได้นะครับ หรือ1ต่อ10ก็ได้ครับ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายดายมากครับ ตัวนี้คราบจะไม่หนักมาก ก็อันนี้จะทิ้งไว้เลยหรือว่าจะขัดเลยก็ได้นะครับ ทิ้งไว้เนี่ยน้ำยามันก็จะช่วยเร่งประสิทธิภาพได้นะครับ มีเวลาให้น้ำยาทำงานเยอะขึ้น จากที่เราเคยทำมาคราบประมาณนี้มันสามารถขัดได้เลยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองขัดดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากฉีดไว้วันนี้ในขณะที่ขัดเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีคราบจาระบีคราบน้ำมันที่ฝังนะครับ เริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราใช้เป็นแปรงทองเหลืองนะครับในการขัด ก็อันนี้เป็นคราบฝังนานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้แปรงที่ขนแข็งขึ้นมาขัดดูนะครับ คราบก็ออกเยอะขึ้นครับโอ้นี่คราบออกเลยนะครับ ยืนตรงนี้นี่เห็นเลย อันนี้เราก็ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองราดน้ำดูนะครับ ราดน้ำดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คราบที่เราขัดออกหรือเปล่า ราดได้เลยครับ ก็จะเห็นว่าสะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ คราบน้ำมันคราบไขมันหลุดออกหมดแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นสีขาวๆอันนั้นมันจะเป็นสีที่ลอกนะครับ ก็ลอกก่อนที่เราจะทำการขัดครับ ก็สะอาดดีนะครับ หลังจากที่ใช้ Multi Purpose Cleaner ก็ทุ่นแรงในการทำความสะอาดไปได้เยอะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับของรถ Hand Lift นะครับที่มีคราบสกปรกฝังแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Multi Purpose Cleaner ในการทำความสะอาดดูนะครับ อันนี้คราบฝังแน่นมากนะครับ เป็นคราบน้ำมัน คราบจาระบี แล้วก็ที่เราหล่อลื่นตัวโซ่ไว้นะครับ เดี๋ยวลองเอาเล็บขูดดูนะครับ เล็บขูดยังแทบจะไม่ค่อยจะออกเลยนะครับ นี่เล็บขูดให้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะครับ บางทีก็หลุดเป็นแผ่นขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ หลุดเป็นแผ่นขึ้นมาแบบนี้เลย ทีนี้เนี่ยถ้าจะขัดอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างใช้เวลา เดี๋ยวเราจะใช้ Multi Purpose ในการทำความสะอาดดูนะครับลองฉีดได้เลยครับถ้าคราบประมาณนี้ก็ผสม1ต่อ5ได้นะครับ หรือ1ต่อ10ก็ได้นะครับ ออกเหมือนกัน จะสังเกตเห็นว่าพอฉีดน้ำยาไปปุ๊บเนี่ย ก็จะทำปฏิกิริยานะครับ มีฟองเริ่มกัดเรื่องของคราบน้ำมันคราบจาระบีต่างๆนะครับ เริ่มทำปฏิกิริยา แล้วก็จะเริ่มเห็นนะครับคราบจาระบีเริ่มไหลย้อยออกมาแล้วนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองขัดเลยนะครับ ฉีดทิ้งไว้ปุ๊บแล้วก็ขัดเลย ก็เดี๋ยวเรามาลองขัดกันเลยนะครับ ลองขัดดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้คราบก็เริ่มออกแล้วนะครับ ก็จากที่เห็นที่ฉีดปุ๊บเนี่ย ก็น้ำยาเริ่มทำปฏิกิริยาแล้วนะครับคราบมันก็เริ่มออกมาเรื่อยๆ แต่พอขัดด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ทำความสะอาดได้ไวขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็เหมือนเครื่องจักรตามโรงงานนะครับ ตามโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยที่มีคราบน้ำมันที่เครื่องจักรหรือว่าเครื่องจักรสกปรกมีคราบเขม่าคราบคาร์บอนเนี่ยเราก็สามารถใช้ Multi Purpose Cleaner ในการทำความสะอาดได้นะครับ คือถ้าเครื่องจักรมีการทำสีมาหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ใส่น้ำยาที่ฟอกกี้ฉีดนะครับ แล้วก็เอาผ้าเช็ดก็ได้นะครับ ถ้าคราบมันไม่ได้หนักมากถึงขนาดนี้นะครับแต่ถ้าคราบน้ำมันฝังลึกขนาดนี้ก็แนะนำให้ใช้แปรงขัดนะครับ ก็จะเห็นว่าจากที่เมื่อสักครู่นี้มองไม่เห็นสีของเหล็กเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นสีของเหล็กปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับคราบจาระบีที่อยู่ตามโซ่ก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาดคราบจาระบีที่โซ่ให้ดูด้วยครับโอเคนี่ก็สะอาดขึ้นเยอะมากแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองเอาน้ำราดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าคราบสกปรกหลุดออกไปหมดเลยนะครับก็ดูสวยงามเลยนะครับเห็นเนื้อของเหล็กเดิมๆนี่ก็เป็นโซ่นะครับที่มีคราบจาระบีฝังแน่นมานานนะครับเราก็จะเช็ดพวกจาระบีที่มันเกาะที่เราเห็นนะครับเช็ดออกก่อนเพื่อให้มันเหลือจาระบีน้อยที่สุดนะครับก็จะประหยัดน้ำยาเวลาใช้ด้วยนะครับถ้ามีคราบจาระบีเยอะเนี่ยบางทีเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะต้องใช้น้ำยาเยอะแล้วก็ขัดนานครับกว่าจะออกหมดนี่เราก็จะพยายามทำความสะอาดให้มันเหลือคราบจาระบีน้อยที่สุดก่อนครับพวกที่เป็นจาระบีส่วนเกินนะครับใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหรือว่าใช้ผ้าเช็ดก็ได้นะครับในส่วนที่บางทีถ้าเป็นซอกเล็กๆที่เข้าไม่ถึงเนี่ยตัวนี้สามารถใช้ Multi-Purpose Cleaner ในการทำความสะอาดได้อันนี้หรือใช้เป็นผ้าก็ได้นะครับใช้เป็นผ้าก็จะทำความสะอาดง่ายหน่อยครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาผ้าไปซักได้ครับอันนี้เราก็เช็ดคราบจาระบีส่วนเกินที่พอจะเช็ดได้ออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองฉีด Multi-Purpose Cleaner ดูนะครับที่เราใส่สเปรย์ไว้แล้วแล้วก็ลองดูนะครับว่าทำความสะอาดเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เราก็จะฉีดไปที่โซ่ที่เราเพิ่งทำความสะอาดเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เรามีการใช้กระดาษทิชชู่กับผ้าในการเช็ดออกก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราอาจจะหาเป็นแปรงขนาดเล็กหน่อยนะครับเดี๋ยวลองใช้แปรงสีฟันดูก่อนมันจะทำความสะอาดซอกลึกๆได้ดีกว่าจะขัดได้เลยครับก็ในลักษณะนี้นะครับเราสามารถใช้แปรงขัดหรือว่าใช้เป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับถ้าโซ่สามารถถอดออกมาจากเครื่องจักรได้เนี่ยเราใช้เป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงมาฉีดไล่เนี่ยทำให้การทำความสะอาดเร็วขึ้นครับอันนี้เราจะลองทำความสะอาดให้ดูโดยการใช้แปรงก่อนนะครับก็เอาแปรงสีฟันเก็บซอกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแปรงที่ใหญ่ขึ้นลองขัดดูครับจากที่ดูเนี่ยคือคราบออกนะครับแต่หัวแปรงเราอาจจะไม่ได้แข็งพอนะครับที่จะทำความสะอาดออกได้ง่ายๆนะครับเราก็ทำความสะอาดไปแล้วก็ฉีดเพิ่มเข้าไปนะครับก็ตรงนี้ในส่วนของที่เป็นพวกซอกมุมต่างๆเนี่ยเราใช้แปรงสีฟันในการทำความสะอาดนะครับแล้วก็พื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยสามารถใช้เป็นแปรงทองเหลืองได้ครับทีนี้เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มเห็นเป็นคราบจากที่เป็นจาระบีฝังแน่นนะครับเริ่มเห็นเป็นคราบออกมาแล้วนะครับคราบจาระบีออกมาแล้วโซ่ก็เริ่มใสขึ้นเดี๋ยวเราจะลองใช้แปรงทองเหลืองขัดเก็บรายละเอียดดูนะครับก็จะเริ่มเห็นว่ามันสะอาดขึ้นนะครับโซ่จากที่เป็นคราบดำๆเนี่ยตอนนี้เริ่มขาวแล้วนะครับก็คราบจาระบีออกมาค่อนข้างเยอะเลยครับเดี๋ยวฉีดสเปรย์อีกทีแล้วลองเอาผ้าเช็ดดูนะครับลองเอาผ้าไล่เช็ดดูครับโอเคนะครับนี่ก็คือพวกเศษๆที่เหลืออยู่ครับอาจจะเอาแปรงไล่เก็บดูได้นะครับหรือว่าถ้าให้แนะนำนะครับถ้าเป็นโซ่แบบนี้นะครับที่เจอคราบจาระบีหนักๆขนาดนี้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้เป็น เอาโซ่เนี่ยไปแช่น้ำยาทิ้งไว้ก่อนได้ครับอันนี้นะครับหลังจากที่เราใช้ผ้าเช็ดเก็บนะครับก็ โซ่ก็สะอาดขึ้นนะครับถ้าคราบสกปรกเยอะขนาดนี้นะครับแนะนำใช้ร่วมกับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับในการฉีดก็จะทำให้แรงดันน้ำเนี่ยช่วยล้างตัวคราบน้ำมันออกไปได้ง่ายขึ้นครับหรือว่าคราบจาระบีออกง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าสามารถถอดโซ่ได้นะครับถอดโซ่ออกมาแล้วก็เอาไปแช่ทิ้งไว้นะครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก1ชั่วโมงเนี่ย มันจะเอาแปรงขัดออกง่ายขึ้นกว่านี้ครับอันนี้เดี๋ยวเราจะลองราดน้ำดูนะครับหลังจากที่ขัดแล้วนะครับ ลองราดน้ำดู ก็โซ่สะอาดขึ้นนะครับสะอาดขึ้นอาจจะเหลือซอกๆเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีเราไม่มีแปรงเล็กๆในการขัดนะครับแต่ก็พิสูจน์ได้ว่าคราบจาระบีหนักๆขนาดนี้ก็เอาอยู่นะครับนี่ฝั่งที่เราไม่ได้ล้างนะครับก็จะเป็นคราบจาระบีแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับล้างแล้วก็จะขาวสะอาดขึ้นนะครับเห็นเป็นโซ่ที่เป็นเหล็กมากขึ้นครับเป็นรถโฟล์คลิฟต์นะครับเดี๋ยวเราลองมาขัดเป็นคราบน้ำมันนะครับคราบจาระบีที่อยู่ที่โฟล์คลิฟต์นะครับเดี๋ยวเราลองมาทำความสะอาดดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่มีการขยับได้ของโฟล์คลิฟต์นะครับมีการทาจาระบีไว้แต่ว่าคราบมันเก่านานมากแล้วครับเดี๋ยวทำความสะอาดดูครับใช้ Multi-Purpose Cleaner ฉีดสเปรย์ได้เลยครับเดี๋ยวเราฉีดสเปรย์ให้ท่วมชุ่มๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้แปรงก็ตอนนี้ที่เลือกใช้จะเป็นแปรงทองเหลืองนะครับในการขัดโอเคครับก็ถ้าคราบประมาณนี้ก็ฉีดแล้วก็ขัดได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราลองขัดดูเลยนะครับก็หลังจากฉีดไว้ปุ๊บฉีดเดี๋ยวขัดเลยนี่เราก็ใช้เป็นแปรงทองเหลืองนะครับในการขัดเราลองขัดดูนะครับนี่ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าจาระบีเก่าเนี่ยเริ่มละลายออกมานะครับแล้วก็ใช้แปรงขัดทำความสะอาดออกครับจาระบีบางทีมันจะยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องคอยฉีดตัวน้ำยาเพิ่มเข้าไปหน่อยนึงถ้าสมมุติว่ามันเป็นจาระบีมันละลายออกมาครับพอเราฉีดน้ำยาไปปุ๊บเนี่ยจาระบีมันก็จะละลายเพิ่มทำให้เราขัดออกง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นคราบน้ำมันนะครับก็อาจจะออกง่ายกว่านี้นะครับเพราะพวกจาระบีบางทีมันจะมีสารที่เป็น thickener นะครับที่คอยเพิ่มเนื้อครับของจาระบีบางทีมันจะทำความสะอาดยากนิดนึงเดี๋ยวเราก็ขัดไปก่อนนะครับลองขัดดูเรื่อยๆก่อนโอเคครับขัดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาน้ำนะครับราดลองราดน้ำดูนะครับก็จะเห็นเลยนะครับหลังจากที่เราราดน้ำเนี่ยตัวคราบจาระบีเก่าที่เคยอยู่นะครับหลุดออกเกลี้ยงหมดเลยครับทำให้การทำความสะอาดรวดเร็วขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวเราเอาผ้าซับนะครับเพื่อที่จะดูว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วเป็นยังไงนะครับเช็ดแห้งก่อนนะครับว่าจะยังมีคราบจาระบีติดผ้ามาไหมก็เท่าที่ดูนะครับสะอาดดีก็ไม่ได้มีคราบจาระบีติดผ้านะครับเดี๋ยวโชว์ผ้าให้ดูหน่อยครับก็อันนี้ไม่ได้มีคราบจาระบีนะครับมีแต่คราบน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว multi purpose เนี่ยสามารถที่จะละลายจาระบีแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆให้หลุดออกได้นะครับตอนที่เราเอาแปรงขัด